สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ.แอม ซอยปู่ตานะครับ หลังที่บ่ได้พบพ้อกันมาโดนนะครับ ฮะกะเวอร์ชันสองของ วี อาร์ เฮากะลองประกอบขึ้นโครงเบิ่งเนาะจับของเก่าลองใส่เบิ่งทรงก่อนว่าสิเป็นตรงไหนนะครับ อ่ะเวอร์ชันสองมีหยังเปลี่ยนไปแน่นะครับ อ่ะ เห็นบ่ครับสีโครงนะครับ สีโครงเขาจะเป็น two-tone นะครับอ่า สีโครงก็ยังจะเป็น สีดำครับสีบรอนซ์นะครับ เป็น two-tone นะครับอ่ะแล้วก็ ที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมี ขายึดตาไฟนะครับอ่า ใส่เป็นของ แปลงมานะครับ แปลงมาพอดีเลยนะครับบ่ต้องใส่บูทใส่หยังนะครับ อ่า ส่วนตัวมือขัดก็ยังใส่เป็นของตัวเก่านะครับ ยังเป็นของ โดมิโนนะครับ อ่ะ แฮนด์ก็ยังเป็นของ เอส อาร์ เอ็กซ์ คือเก่า แล้วก็ฐานดำ ปรับบนฐานดำ ก็ยังเป็นตัวเก่านะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยน อ่า ปั๊มก็ยังเป็นของร้อยสิบนะครับ จานเจาะไรเบาตัวเดิม กระบอกโช้ค กะเฮ็ดสีใหม่นะครับอ่าแต่ก่อนจะเป็นสีดำตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสีบรอนซ์ ส่วนชุดล้อเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่อ่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามันสิเป็นสีหยังต่อไปนะครับ ก็ต้องกดติดตามไว้นะครับผม อ่า อ่ะเกียร์โยงก็ยังเป็นชุดเก่า แต่ว่าอาร์มอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะอ่าเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้นะครับ กดติดตามไว้ว่า มันสิเฮ็ดทรงไหนต่อไปเนาะอ่ะ กดติดตามนะครับ อ.แอม ซอยปู่ตา แล้วถ้าใครสนใจอะไรชิ้นไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ รับเดินอะไรนำนะครับผมอ่าเข้าไปเบิ่งที่เพจนี้ได้เลยนะครับ อ.แอม อะไรซิ่ง สอง ที อ่าเดี๋ยวผมสิขึ้นตัวเพจไว้นะครับผมกะเข้าไปชมนะครับ อยากได้ตัวไหนกะ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว อี พี หน้ามาเบิ่งกันนะครับว่ารถจะไปถึงไหน โอเค สวัสดีครับผม